สวัสดีครับ
อ่ะชาโด้ก็ใกล้ถึง เวลาชกแล้ว ตอนนี้สภาพร่างกายแล้วก็ การฟิตซ้อมเป็นยังไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับผมตอนนี้
เต็ม100%
ครับผมใช่ครับ
ครั้งนี้ในการฟิตซ้อมใช้เวลากี่เดือนกี่อาทิตย์หลังจากวันนั้นที่มีการยุติการแข่งขันแบบไม่มีการตัดสินไป
ก็กลับไปบ้านพักอยู่10 วันครับ แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็ทำการทำร่างกายเลยครับ
ไฟต์นี้เตรียมตัว อะไรเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเจอกับคู่ชกคนสำคัญอย่างคูยาเต้
ก็ไฟต์นี้เตรียมบล็อกหมัดดีๆครับ เพราะว่ารู้สึกว่าหมัดจะ ดีเหลือเกิน แล้วก็สเต็ป footwork เขาดีครับ
แล้วรูปร่างเขาดูเหมือนสูงกว่าเราพอสมควรอันนี้มันจะทำให้ ชกยากไหมครับ
ก็ใช่ครับ รูปร่างเขาสูงก็น่าชกยากอยู่ครับ
วางแผนยังไงครับไฟต์นี้
ก็ไฟต์นี้ก็บล็อกดีๆ แล้วก็หาจังหวะสวน แล้วก็ต้องทำให้อาวุธต่อเนื่องครับผม
เป็นไฟท์ที่ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดชนะ ก็ถือว่ามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกมันทำให้เรากดดันบ้างไหมครับ
ก็รู้สึกไม่กดดันครับ เพราะว่าสำหรับผมแล้วทุกไฟต์ก็ต้องเต็มที่ครับสำคัญมากๆทุกไฟต์ครับผม
มองเห็นจุดอ่อนอะไรบ้างในตัวคูยาเต้
ก็ยังไม่เห็นครับ เพราะว่าเห็นเขาต่อยอยู่แค่2ไฟต์ครับผม เห็นได้จุดแข็งครับ
อ่ะพูดถึงจุดแข็งเขาหน่อยแล้วกันมีคิดว่ามีตรงไหนบ้างครับ
ก็จุดแข็งของเขาก็หนึ่งเลยตัวสูงครับ ก็ทำให้ชกยากขึ้น แล้วก็สองก็ เป็นการออกหมัดที่รวดเร็วครับ แม่นยำครับ แล้วก็สเต็ป footwork เข้าออกที่ไวครับผม
เราคิดว่าณตอนนี้ชาโด้ ดีพอหรือยังที่จะชิงแชมป์โลก หรือว่าอีกประมาณกี่ไฟต์
ก็ต้องพิสูจน์บนเวทีในไฟต์นี้ครับผม ว่าถ้าหากผมชนะไปได้ก็ผมคิดว่าโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์ก็อยู่ไม่ไกลครับผม
ก็คือวัดกันที่ไฟต์นี้แหละวัด
ใช่ครับ
ชกมากี่ครั้งแล้วน้อง
ก็6-7ครั้งแล้วครับ
มีหลายคนชมว่าผลงานดีขึ้นต่อเนื่องเลย
ใช่ครับก็
อาจจะมีไฟต์ที่แล้วอาจจะผิดหวังเรื่องผลไปหน่อย ก็ปล่อยมันไป
ใช่ครับ
รอบนี้เราจะได้เห็นชาโด้ในเวอร์ชั่นที่ไวขึ้นตั้งแต่ยกหนึ่งไหม
ก็ปกติก่อนต่อยผมก็วอร์มก่อนชกอยู่แล้วครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์ครับต้องดูว่า เราจะหาจังหวะเปิดเกม ได้ยังไงบ้างครับ
เรื่องที่ว่าเครื่องร้อนช้าเนี่ยอันนี้ยังมีอยู่ไหมตอนนี้
เอาจริงๆเครื่องไม่ได้ร้อนช้าเพราะว่าร้อนตั้งแต่ในห้องซ้อมเลยครับ ก็มันอยู่ที่ว่าจังหวะที่เราจะเข้าทำครับว่าเราหาจังหวะได้ มากได้น้อยแค่ไหนครับผมเพราะว่าถ้าเข้าไปบูบาบก็มีสิทธิ์ที่นอนโตโต้ครับผมสลีป